สวัสดีค่ะ เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ เรื่องราวที่ฉันจะนำมาเล่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หญิงสาวคนคนหนึ่ง ที่พร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะลุกกับตัวเองทุกเมื่อค่ะ เมื่อเธอเดินย่างก้าวออกจากหัวอกคนเป็นพ่อ และก็คนเป็นแม่ เธอตัดสินใจเดินออกมาจากบ้าน ในคืนวันนั้นฝนตกรินพรำๆทำให้เธอเริ่มมีความรู้สึก ท้อ แต่เธอก็ไม่เคยถอยกับชีวิตของเธอที่เธอกำลังตัดสินใจอยู่ สิ่งที่เธอทำเธอคิดว่ามันถูกแล้ว พิมพ์เป็นสาวที่อยู่ในวัย 23 ปีค่ะ เธอเป็นสาวสวยที่หน้าตาดี พร้อมที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และแล้วเธอก็ย่างก้าว เดินออกจากบ้าน ไม่นานก็มีรถสองแถว ขับรถผ่านมา จอดจอดค่ะพี่จอดก่อนค่ะ เมื่อพิมพ์ โบกมือ ตัดหน้ารถสองแถวเพื่อขอความช่วยเหลือ มีอะไรเหรอหนู พี่คะ พี่จะวิ่งรถเข้าไปในเมืองหรือเปล่าคะ คือว่าพิมพ์ อยากจะขอติดรถไปด้วยนะจ๊ะ อ๋อ ใช่ใช่ พี่ว่าจะเอาของ ไปส่งเขาที่ในเมืองน่ะ แล้วหนูจะไปทำอะไรที่ในเมืองล่ะ อ๋อ พิมพ์ ว่าจะขอติดรถไปที่ในเมืองเพื่อจะไปต่อรถที่บขสนะจ๊ะพี่ พิมพ์จะขึ้นกรุงเทพนะจ๊ะ อ้าวเหรอ คือว่ารถที่บ้านของพิมพ์ไม่มีใครว่างที่จะไปส่งเลยนะจ๊ะ พิมพ์เลยเดินออกมาเพื่อจะมาต่อรถข้างหน้านะจ๊ะ อ้าวแล้วทำไมเดินออกมาตอนฝนตกแบบนี้ล่ะ อ๋อ คือว่าพิมพ์ได้ซื้อตั๋วไว้ก่อนหน้านี้แล้วจ้ะนะ พิมพ์ก็เลยกลัวว่าพิมพ์จะตกรถนะจ๊ะ พิมพ์เลยตัดสินใจเดินออกมาคนเดียวโดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครนะจ๊ะนะ พิมพ์ขอเถอะนะจ๊ะไปส่งพิมพ์เถอะนะพิมพ์ขอร้องเถอะจ้ะ อ่ะก็ได้ก็ได้ ขึ้นรถเร็วเข้า วันนี้ฝนตกซะด้วย จ้ะนะ ดูท่าพิมพ์คงแย่ถ้าไม่รถของน้าไปส่งพิมพ์ที่บขสนะจ๊ะ ดีนะวันนี้น้าไม่ได้ไปทำธุระที่อื่น แค่ไปส่งของในเมืองแล้วก็กลับ จ้ะนะ จากนั้นหญิงสาววัย 23 ปี เธอก็ได้นั่งรถไปกับน้าคนคนหนึ่งที่เธอคิดว่าลุง แต่เมื่อพอเห็นหน้าผู้ชายคนที่ขับรถ เขาหน้าตายังหนุ่มอยู่ค่ะ ทำให้เธอเรียกผู้ชายคนนั้นว่าน้าเลยทันที พิมพ์รู้สึกปลื้มใจและดีใจในที่สุด คิดไม่ฝันเลยนะคะว่า เธอจะมาเจอผู้ชายใจดีแบบอย่างน้าคนนี้ เมื่อถึงในเมืองที่บขส.ย่านแห่งหนึ่ง พิมพ์ ในระหว่างที่กำลังลงรถ ขอบคุณมากนะจ๊ะน้าที่มาส่งพิมพ์ขึ้นรถนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอก ระวังตัวดีๆล่ะ จ้ะน้า ถ้างั้นพิมพ์ไปก่อนนะจ๊ะ จากนั้นพิมพ์ก็ได้หิ้วกระเป๋าของตัวเองลงรถเลยทันที จากน้าชายหนุ่มคนนั้น น้าชายหนุ่มก็ยิ้มให้กับพิมพ์ ด้วยแววตาที่ดูเป็นห่วงพิมพ์ ในใจของเขา ก็คิดอยากจะลงจากรถไปส่งพิมพ์ด้วย แต่ด้วยความที่น้าชายยังมีธุระทำต่อ เลยทำให้น้าชายหยุดอยู่ที่รถตัวเองซะงั้น ได้แต่มองดูหญิงสาววัย 23 ปี เดินออกจากรถของตัวเองไป ตรงไปที่บขส.สาวรูปร่างหน้าตาดีอย่างพิมพ์ ไปไหนก็คงมีแต่คนรักและคนคอยเอ็นดูอยู่ตลอดเวลา ด้วยความที่เธอมีคำพูดที่ไพเราะ กล้าแสดงออก คำพูดวาจา กล้าพูด กล้าถาม ไปไหนมาไหนก็คงจะไม่อดตาย เพราะเธอมีความเป็นเสน่ห์ ความน่ารัก ความกล้า จนพิมพ์เองเดินไปถึงเก้าอี้ ที่ชานชาลา รอรถ พิมพ์รู้สึกว้าเหว่ในช่วงนั้น แล้วสายตาพิมพ์ก็มองไปดูรถของน้า ที่เธอนั่งติดรถมาด้วย น้าชายคนนั้นก่อนจะขับรถออกไป เขาก็หันมามองพิมพ์ แล้วก็ยิ้ม ด้วยสายตาที่เอ็นดูและเวทนาพิมพ์ พิมพ์เองก็ปลื้มใจ สายตาของน้าชายคนนั้น ยังอยู่ในใจเธอเสมอ ความรู้สึก ความทรงจำดีๆ ที่เธอมีให้กับน้าชาย ในขณะที่น้าชายมาส่ง เธอจะไม่ลืมเลยค่ะ เมื่อพิมพ์รอรถอยู่ครู่หนึ่งรถสายประจำทางที่เมย์ได้ซื้อตั๋วไว้ ก็ขับตรงเข้ามาจอดที่ชานชาลา เมย์ก่อนจะขึ้นรถเธอก็เตรียมกระเป๋าแล้วลากขึ้นรถไปอย่างหน้าตาเฉย แต่ในใจของพิมพ์นั้นเป็นกังวลมาก เพราะหัวใจเธอ ยังคิดถึงบ้านอยู่พอสมควร เป็นครั้งแรกของเธอที่ได้เดินออกจากบ้าน แต่ถึงยังไงพิมพ์ก็ได้ตัดสินใจแล้ว การไปหาประสบการณ์ทำงานครั้งนี้ มันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับพิมพ์ แต่พิมพ์ ก็ไม่มีทางเลือก ในเมื่อตัวเองได้โตมาถึงอายุ 23 ปีแล้ว จะไม่ไปหางานทำ จะไม่ฝึกฝนให้ตัวเองได้พึ่งพาตัวเอง ก็คงเป็นไปไม่ได้ พิมพ์ก็พอจะรู้จัก รู้ดีว่าตัวเอง ก็จะเอาตัวรอดได้เหมือนกัน เพราะพิมพ์เองก็รู้จักเส้นสาย เส้นหนทางที่ตัวเองจะเดินไป ทำงานอนาคตข้างหน้า พิมพ์เดินทาง สายตรงไปที่กรุงเทพ พิมพ์เองก็นึกว่าจะไปหาป้าป้าคนคนหนึ่งที่พิมพ์เคยรู้จัก แล้วแม่พิมพ์ก็เคยบอกว่าป้าคนนั้นเป็นพี่สาวของแม่เองค่ะ พิมพ์รู้จักกับป้าคนนั้นดี และพิมพ์เองก็รู้จักก่อนหน้านี้แล้วว่า ป้าคนนี้ต้องให้ความช่วยเหลือพิมพ์แน่ๆ พิมพ์เลยตัดสินใจ ขึ้นรถทัวร์สายกรุงเทพไปหาป้าของตัวเอง ก่อนที่จะไปพักอยู่ที่อื่น เมื่อพิมพ์เดินทางไปเรื่อยๆ แล้วต่อรถอีกสายกว่าจะถึงป้า มันก็ทำให้พิมพ์เหนื่อยหนักเอาการอยู่เหมือนกัน พอถึงเช้าวันใหม่กว่าจะเดินทางไปถึงที่กรุงเทพ ก็ทำให้เช้าสายๆ พิมพ์เองก็ได้พบเจอกับป้า ที่สมใจหวังปรารถนา ป้าหวัดดีจ้า อ้าว หนูพิมพ์ มาจริงๆเหรอเนี่ย จ้ะป้า พิมพ์ตั้งใจจะมาหาป้านะจ๊ะ อ้าว แล้วแม่หนูล่ะ เขารู้เรื่องหรือเปล่าว่าพิมพ์จะมาน่ะ อ๋อ แม่รู้เรื่องแล้วจ้ะป้า แม่นั่นแหละเป็นคนที่บอกให้พิมพ์มาหาป้าเองนะจ๊ะ แล้วพิมพ์ก็ได้ซื้อตั๋ว มาเลยในวันนั้น แม่เองสบายดีนะ จ้ะป้า แม่สบายดีนะจ๊ะ เอา เองเพิ่งมาเหนื่อยๆเข้ามานั่งก่อนเดี๋ยวป้าจะหาข้าวหาน้ำให้กินนะ ดูหน้าซีดเชียว จากนั้นพิมพ์ก็ได้นั่งลงฟังป้าพูดไปเรื่อยเปื่อยป้าคนนี้ชื่อป้าใจค่ะเป็นคนที่พูดดี ใจดีกับพิมพ์มาตลอดเวลา ตั้งแต่พิมพ์เคยรู้จักมาป้าใจเคยให้โอกาสพิมพ์อยู่เสมอ เมื่อเวลาพิมพ์เดือดร้อนพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลพิมพ์อยู่ตลอดเวลา เอานี่กับข้าวกับปลา ป้าน่ะเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว ป้ารู้สึกสังหรณ์ใจ เหมือนใครจะมาหาป้ายังไงบอกไม่ถูกเมื่อเช้านี้ ป้าเลยตื่นขึ้นมาทำกับข้าว ว่าแล้ว ป้านี่ ช่างมีเซนส์จริงๆนึกไม่ถึงเลยว่าวันนี้หลานสาวของป้าจะมาหาถึงที่นี่ ป้าน่ะดีใจสุดๆถ้าลุงเองรู้เข้าคงจะดีใจมากกว่าป้าแน่ๆเลย อ้าวแล้วลุงไปไหนเหรอจ๊ะป้า ลุงเองน่ะออกไปทำงานตั้งแต่เช้ามืดไปตั้งแต่ตี 4นู่นน่ะ หรอจ๊ะลุงทำงานอะไรเหรอจ๊ะป้า อ๋อลุงเองน่ะขับรถตู้ แถวแถวชานเมืองนู่นน่ะ เดี๋ยวลุงของเองก็กลับมาแล้วละ รถตู้ของตัวเองจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ อ๋อเหรอจ๊ะป้า อ้าวกินเถอะป้าดูสีหน้าเองดูหน้าซีดเลยนะเนี่ย เหมือนกับว่าเองมีเรื่องไม่สบายใจอย่างนั้นแหละ เปล่าหรอกจ้ะป้าก็แค่เหนื่อยนิดหน่อยนะจ๊ะ เมื่อคืนนี้ฝนมันก็ตกหนักด้วย พิมพ์เลยรู้สึกอ่อนเพลียไปนิดนึงนะจ๊ะป้า ถ้างั้นก็รีบกินแล้วก็รีบไปพักผ่อนซะ ห้องป้าก็มีตั้ง 3-4 ห้องเลือกเอาว่าจะนอนห้องไหน ขอบคุณมากนะจ๊ะป้า บ้านป้าหลังใหญ่โตจังนะจ๊ะป้า ใช่บ้านป้าน่ะหลังใหญ่โต ก็เพราะป้าน่ะ สร้างไว้เผื่อลูกเผื่อหลานนี่แหละเผื่อวันใดวันหนึ่งลูกหลานจะมาอยู่ด้วย ป้าคิดกับลุงของเอง แต่ก็ นานๆทีนะนะกว่าเขาจะมาอยู่ ลูกของป้าก็ไม่มีเลยสักคนลุงเองก็อยากจะได้ลูกมาเลี้ยง แต่ป้าก็ไม่มีปัญญาที่จะมีลูกให้กับลุงของเอง ป้าก็ ทำใจได้แล้วแหละ อยู่กันสองคนตายาย ก็ไม่เหงาหรอกนะ จ้ะป้า เดี๋ยวสักวันป้าก็คงจะมีคนมาอยู่ด้วยละจ้ะ ป้าก็หวังว่าอย่างนั้นแหละ และถ้าเองนอนอยู่กับป้าที่นี่ขาดเหลืออะไรก็บอกกันแล้วกันนะ ป้าขอตัวก่อนละ ป้ายังทำงานไม่เสร็จเลยน่ะ จ้ะป้า แล้วป้ากำลังทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ อ๋อ ป้าก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกนะ ก็แค่ป้าทำขนมขายในรอบเย็นเฉยๆน่ะ ขนมของป้าน่ะ ทำขายเยอะแยะเลยนะ อยากจะชิมดูไหมล่ะ อยากสิจ๊ะป้า เดี๋ยวให้ป้าทำเสร็จก่อนนะ ตอนเย็นๆนั่นแหละป้าถึงจะเอาออกขาย ก็พอดีลุงของเองก็กลับมาพอดีแหละ จ้า ตอนนี้ให้เองไปพักผ่อนก่อนเถอะ ป้าจะขอตัวไปเตรียม เรื่อง อาหารคาวหวานของป้าก่อนน่ะ จากนั้นพิมพ์ก็ได้พูดคุยกับป้า อย่างอิ่มอกอิ่มใจ รอยยิ้มที่พิมพ์เห็นป้าใจยิ้มให้ พิมพ์ก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาโดยทันที ในใจพิมพ์ก็ยังคิดถึงบ้านอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เมื่อมาอยู่กับป้าแล้ว แล้วก็คิดเห็นน้าคนนั้นที่มาส่งพิมพ์ พิมพ์คิดในใจว่าป่านนี้นะคนนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่นะ พิมพ์คิดไปคิดมาก็เผลอหลับไปซะงั้น ด้วยอาการที่อ่อนเพลีย หญิงสาววัย 23 ปี นอนพักอยู่กับป้า และก็ลุง มีห้องเป็นส่วนตัวเล็กๆ เธอชอบที่นี่มาก เมื่อได้มานอนอยู่กับป้า เพราะ พิมพ์เองรู้สึกว่า มันสบายแล้วเป็นกันเอง ไม่กดดันเธอ เวลาเธอจะย่างก้าวไปไหน ก็รู้สึก มีความสะดวกสบายพร้อมในบ้านของป้า จบแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามผลงาน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆภายในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ